ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมากับคลิป unbox ซึ่ง unbox ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมา unbox เครื่องสำอางราคาถูกกันนะคะ เพราะว่าเราไปกดสั่งเครื่องสำอางจากเว็บนี้มาค่ะ ก็คือชื่อเว็บว่า herbox นะคะ ซึ่งกล่องเนี้ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้น คือราคาน่ารักมากแล้วได้หลายชิ้นมากนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะ herbox เป็นเว็บที่เป็นบริการช่วยในการค้นหาสินค้าที่เหมาะกับสภาพผิวเราจริง ๆนะคะ มันจะดีงามก็คือเราสามารถกรอกรายละเอียดได้ว่าผิวเราเป็นแบบไหนบ้าง แล้วเขาก็จะทำการเลือกของมาให้เรานะคะ ซึ่งของเหล่านั้นก็จะเหมาะกับสภาพผิวของเรา และอีกอย่างหนึ่งที่ดีงามเพราะว่าเราจะได้ลุ้นด้วยนะคะ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง Herbox Miracle Inside Her ปะเปิด ในกล่องข้างในนะคะ เขาก็จะมีเขียนว่าแบบ Hi lady it's time to start your beauty journey นะคะ เขาบอกว่าทุกวันนี้เครื่องสำอางและสกินแคร์มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ง่ายเลยที่จะเจอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเรา แต่การค้นหาที่ว่ายากมันจะง่ายขึ้นด้วย Herbox กล่องสุดพิเศษที่พร้อมให้คุณสนุกกับการทดลองค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ใช่สำหรับความสวยที่หยุดไม่ได้ มีหลายชิ้นนะ ในนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ มาเริ่มจากชิ้นใหญ่ที่สุดเป็นยี่ห้อ Bros นะคะ Facial Cleansing Water นะคะ เอาไว้ทำความสะอาดเครื่องสำอางมาในรูปแบบน้ำนะ ที่เรากรอกไปคือผิวเราก็จะเป็นคนที่แบบผิวมันนะคะ ซึ่งไอเทมทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเลือกมาให้อะมันก็จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่าย คือมันเขียนไว้เลยว่าเหมาะกับสภาพผิวทุกสภาพผิวปราศจากสารต่างๆที่ทำให้เกิดการแพ้นะ ซึ่งขวดหนึ่ง สามร้อยมิลลิลิตร ถือว่าใช้ได้นานมากๆ เข้าไปส่อง ไอ จี ของแบรนด์นี้นะคะ เหมือนจะเป็นแบรนด์ไทยอ่อนโยนมาก ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ไม่ทิ้งความมันในใบหน้าปราศจากแอลกอฮอล์ ไม่ทำลายสมดุลผิว ราคาอันเนี้ยในพวก Lazada Shopee อะประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแหละ แต่อันเนี้ยก็คือรวมมาในราคา สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น ก็คือถือว่าคุ้มมากๆ ข้างในมีดอกไม้ด้วย ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบ packaging แต่มันจะมีดอกไม้อยู่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเช็ดที่มือให้ดูนะคะ ว่าจะออกหรือเปล่า เนื้อมันก็จะเป็นน้ำน้ำเลยนะคะ กลิ่นดีมากจริงกลิ่นแบบดอกไม้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเช็ดอันนี้นะ คืออันนี้มันจะเป็นลิปสติกแบบเวอร์ชั่นโคตรติดทนนะที่บิงทาไว้ที่มืออ่ะสำหรับลิปสติกก็ถือว่าออกในระดับหนึ่ง อันนี้มันโคตรทนอยู่แล้ว มันก็เลยจะมีความจางๆเหลือไว้ แต่เดี๋ยวเราจะลองเป็นพวกอายไลเนอร์ นี่นะคะ ออกเกลี้ยง feeling อ่ะหลังจากใช้ที่มือมันก็จะมีความสดชื่นอ่ะถือว่าทำความสะอาดได้ดียกเว้นพวกเครื่องสำอางที่อาจจะติดทนมากๆ แต่โดยรวมก็ออกนะถ้าถูไปเรื่อยๆแต่บิงว่าเช็ดพวกรองพื้นกันแดดหรือว่าวันที่เราไม่แต่งหน้าเยอะเกินไปอ่ะคือออกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ชิ้นที่สอง อันนี้เป็นยี่ห้อ Ultima เป็นตัว ซี เอช อาร์ Essential นะคะ คือมันจะเป็นโทนเนอร์เป็นไซส์จิ๋วที่เขาส่งมาให้ซึ่งยี่ห้อนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักมาจากนิวยอร์กเลยนะ ส่วนผสมค่อนข้างเข้มข้นเหมาะกับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายขาดน้ำแล้วก็เป็นสิวโดยเฉพาะ เนื้อเป็นน้ำน้ำเหมือนสไตล์โทนเนอร์เนี่ยแหละแล้วก็เอาไว้เช็ดหลังล้างหน้านะคะ ให้ความรู้สึกเย็นๆนะแต่ไม่ได้มีกลิ่นแบบฉุนใดๆนะเราว่าคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้สำหรับยี่ห้อนี้เขาก็เลือกมาให้เราแล้วอะเขาบอกว่าใช้ไปเรื่อยๆ มันจะป้องกันการอักเสบผิวแล้วก็ลดต้นเหตุของการเกิดสิวควบคุมความมัน ชิ้นต่อไปอันนี้จ้าเป็นแบรนด์โปรดของเรานั่นเองโซวาซูนะคะเขาส่งมาให้เป็นตัว Essential Balancing Water นะคะเป็นขวดไซส์ สิบห้ามิลลิลิตร เช่นกัน คือตัวนี้ปกติบิงจะใช้อยู่แล้วนะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวพวกแพ้ง่ายต้องการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิว ก็จะใช้ตัวนี้ต่อจากโทนเนอร์นะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวลดรอยแดงต่่างๆทำให้ผิวของเราอะแข็งแรงแล้วก็ผิวดูฟูมากขึ้นนะเนี่ยมันก็เป็นกลิ่นโสมมาแล้วมันก็จะเป็น water อย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นน้ำที่มีความข้นๆหน่อยแต่กลิ่นอะไรเงี้ยคือชอบมากเพราะว่ามันมีความสมุนไพรอะเนาะอ่ะต่อไปนะคะมาในหมวดของเครื่องสำอางกันบ้างซึ่งที่เขาส่งมาให้ก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวจะมาพูดถึงชิ้นแรกก่อนตัวดังเนาะ บี เค Acne ตัวนี้จะเป็น บี บี Sunscreen นะคะช่วยทั้งการปกปิดรอยแล้วก็ลดปัญหาสิวต่างๆหลายๆคนน่าจะเคยลองตัวนี้อยู่แล้วของ บี เค เขาก็จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดังแล้วก็เหมาะกับคนมีปัญหาเรื่องสิวด้วยอันนี้บิงเคยลองมาแล้วแหละในคลิปหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะมาลองเนื้อให้ดูอีกทีนึงมันจะเน้นในเรื่องของการปกปิดคุมมันแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวถือว่าเป็น บี บี ที่มีความเกลี่ยง่ายเห็นปะเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจะลองทาที่หน้าให้ดูแล้วกันเพราะว่าเราก็เป็นคนมีรอยสิวอยู่นะอันอันนี้เช็ดออกหมดแล้วนะ เฮ้ยเนียนมากเนียนกริบเลยอะจากเมื่อกี้ที่เป็นรอยสิวตรงนี้เห็นว่าปกปิดได้ดีแล้วคือมันจะกลืนกับผิวเราไปเลยเช็ดรอนะคะเพราะว่าอีกชิ้นหนึ่งที่ส่งมาให้เราก็จะเป็นตัวของ บี วาย ตัวนี้จะเป็น บี บี ซี นี่มี ซี ครีม บี บี ซี ซี Aqua Matte นะคะมันน่าจะมีความฉ่ำแต่เขาบอกอันเนี้ยคุมมันเผยผิวกระจ่างใสใบหน้าเรียบเนียนทำให้ผิวดูอิ่มน้ำขึ้นด้วยใช้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งซึ่งอันเนี้ยเขาน่าจะมีโทนสีนะ เฮ้ยเนื้ออันนี้จะเกลี่ยง่ายมาก เห็นเนื้อปะมันจะค่อนข้างต่างกันชัดเจนอันนี้คือของตัว บี วาย แล้วก็อันนี้คือของฝั่ง บี เค บี วาย กับ บี เค ถ้าเห็นอันเนี้ยมันจะมีความฉ่ำมากกว่าแต่อันเนี้ยมันอาจจะเน้นการปกปิดที่มากกว่าเขาเลือกมาให้เราทั้งสองอันเลยซึ่งถือว่าโอเคนะอย่างอันเนี้ยก็เป็นสีที่พอดีเป๊ะเลยตรงกับที่เรากรอกไว้และอันนี้นะคะเป็นชิ้นสุดท้ายซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าใช้มากนะคะเป็นของยี่ห้อ บี วาย เหมือนกันตัวนี้จะเป็น บี วาย Mini Crayon Peachy Pink นะอันนี้จะเป็นตัวลิปที่เป็น โฟร์ in วัน สี่ในหนึ่งนะคะเพราะว่าในเนี้ยมันจะมีทั้งเป็น matte เป็น shimmer เขาบอกว่า create สีใหม่ได้มากกว่าสิบสี่สีเลยนะอันเนี้ยสามารถเอาไปผสมเป็นสีนู้นสีนี้ได้หมดเลยมันก็จะหมุนมาอย่างเงี้ย อืมสีสวยนะมีความแบบ peachy มีความส้มๆหน่อยอ่ะและนี่นะคะก็คือของทั้งหมดทั้งมวลที่เรามา unbox ให้ทุกคนดูกันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากสั่งตามเดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดให้ฟังพอเราเข้าไปกดสมัครสมาชิกเนี่ยเขาก็จะมีให้กรอกนะคะว่าสภาพผิวของเราเป็นยังไงบ้างอย่างบิงก็เป็นคนผิวมันพอเรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยผู้เชี่ยวชาญของทาง Herbox เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวต่างๆเขาก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวที่เรากรอกไปให้นะคะก็จะมีทั้งสกินแคร์เครื่องสำอางต่างๆนานาก็ถือว่ามีครบตอบโจทย์ทุกอย่างกล่องเนี้ยก็จะมีราคาหนึ่งเดือนนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สามเดือนจะเป็นโปรโมชั่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะตกเดือนละสามร้อยสามสิบสามบาทเท่านั้นซึ่งเขาก็จะส่งของแบบนี้มาให้เราทุกเดือนจริงๆเราแนะนำกดเป็นแบบสามครั้งนะคะมันจะมีความคุ้มกว่าแต่ว่าเขาแอบบอกมาว่าช่วงปลายเดือนนี้นะคะเขาจะมีโปรโมชั่นแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นต้องตัดบัตรเป็นบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเท่านั้น Herbox นะคะเขาก็จะมีสินค้าพวกแบรนด์ชั้นนำต่างๆเช่นโซวาซูอย่างที่เมื่อกี้เราได้มามีลาเนตมีจูบนะคะซึ่งบางอย่างก็จะเป็นสินค้าขนาดทดลองเป็นไซส์จิ๋วๆมาให้เรานะคะจริงๆอะถ้าพูดถึงความคุ้มมันก็คุ้มนะเดือนละสาม ร้อยสามสิบสาม บาทใช่ไหมแต่ว่าค่าของอะแค่ไอ้ขวดอันเนี้ยขวดเดียวมันก็ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วอะถือว่าคุ้มมากเพราะว่าจะได้สินค้ามาประมาณ ห้า ชิ้นเลยอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ unbox ในวันนี้ก็จะมาเป็นแบบกรุบกริบเนาะจริงๆเว็บเนี้ยมันก็เป็นเว็บที่เหมาะสำหรับคนชอบลองเออต้องการหาอะไรที่เหมาะกับผิวเราให้เขาเลือกมาให้แล้วนะคะ อย่างบิงอะผิวแพ้ง่ายซึ่งของทุกอย่างที่เขาเลือกมาให้มันก็ตอบโจทย์กับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวผิวมันด้วยก็ลองไปสั่งกันได้สั่ง สาม วันก็ได้ของแล้วนะคะ จะขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ unbox อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย